เริ่มบันทึก
นะคะ มืดมากเลย
เริ่มปฐมนิเทศในส่วนของพระพุทธก่อน แล้วก็หน้าที่ไปพร้อมๆกัน แต่ว่าเดี๋ยวเอาเนื้อหาสาระในส่วนของพระพุทธก่อนว่า เทอม2นี้พระพุทธศาสนาเราเรียนอะไรกันบ้าง เนาะ
เอ้า
เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอไปให้ ภาคเรียนที่2ในส่วนของพุทธศาสนา ก็เราจะต้องศึกษาค้นคว้าในส่วนของคำสอนของพระพุทธเจ้า เรื่องที่จะเรียนก็จะมีเหตุที่ต้องรับฟังเฉพาะคำตรัส ของพระผู้มีพระภาคเจ้า อริยมรรคมีองค์8คือกัลยาณวัตรที่ตถาคตทรงฝากไว้ ศีล5อานิสงส์สำหรับผู้ทำศีลให้บริบูรณ์ ผลของการมีศีลและผลของการไม่มีศีล นี่ในส่วนของพระพุทธ ที่เป็นพุทธวจนะ ศึกษาศาสนพิธีเบื้องต้นเกี่ยวกับคำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยคำกล่าวอาราธนาศีลห้า สมาทานศีลห้าพร้อมทั้ง เข้าใจความหมายอย่างถูกต้อง ซึ่ง นักเรียนสามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็มีความสำรวมใน ทางกายวาจา เพื่อเตรียมพร้อมในการทำในเรื่องของศาสนพิธี ปฏิบัติตามขั้นตอนเกี่ยวกับ ศีลห้าได้ถูกต้อง พร้อมเข้าใจความหมายคุณค่าและก็ประโยชน์ ก็นำไปใช้ได้ถูกขั้นตอน โดยภาพรวมคร่าวๆก็จะเป็นพุทธวจนะ คำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยคำอาราธนาศีลห้าแล้วก็ สมาทานศีลห้า ในส่วนของ คะแนน ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกัน รวบไปพร้อมๆกันดีกว่านะ เดี๋ยวหน้าที่ ที่เราจะต้องเรียน เดี๋ยวครูเปิดไฟขึ้นมา อะไรคุณดิม
ทำไมน้ำเป็นอย่างนั้นอ่ะ เนี่ย
ทำไมอ่ะ เสียงน้ำหรือไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มันเป็นเรื่องพญานาคบู
อ๋อ
ทำไมมันเป็นน้ำเดือด มันเป็นน้ำ ไม่ใช่ว่าแล้วมันโอเค แบบนี้
ในส่วนของนี้เดี๋ยวเปิดแชร์อีกนาน หน้าที่พลเมือง เนื้อหาสาระ ที่จะเรียนก็ ต่อจากสัปดาห์ต่อจากภาคเรียนที่แล้วภาคเรียนที่แล้วเราเรียนความเป็นไทย ในหน่วยการเรียนรู้ที่1ความเป็นไทยแล้วก็หน่วยการเรียนรู้2ก็คือการรักชาติยึดมั่นในศาสนาและก็เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ภาคเรียนนี้ เราก็จะเรียนในส่วนของความเป็นพลเมืองดีในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แล้วก็ความปรองดองสมานฉันท์ แล้วก็ความมีวินัยในตนเอง นี่คือของภาคเรียนที่2บวกกับอีกอันหนึ่งก็คือ ต้านทุจริตศึกษา เนื้อหาที่เราเรียน2เทอมรู้ไปหมดแล้วนะ แล้วเกณฑ์การให้คะแนนเหมือนกันทั้ง2วิชานะแต่ข้อแตกต่างก็คือในเนื้อหารายละเอียดของเนื้อวิชา ที่มันจะต่างกัน เกณฑ์การให้คะแนนก็จะเป็น3ส่วน เข้าเรียน40คะแนน เพราะว่าทั้ง2วิชามีคาบละ4คาบละ มีอยู่20คาบคาบละตกประมาณ2คะแนน ทั้ง2วิชา ซึ่งวันนี้เราจะได้ทั้ง2วิชา วิชาละ4คะแนนเพราะสัปดาห์ที่แล้วเรามี ฉีดยาฉีดวัคซีนถูกไหมแล้วก็รับหนังสืออะไรพวกนี้ทำให้มันไม่ได้เข้าเรียน ซึ่งในแต่ละคาบที่บอกว่าครูให้ไว้2คะแนนก็คือเอาไว้ตอบคำถาม แต่สัปดาห์ที่แล้วเราไม่ได้เรียนเพราะว่าทำภารกิจในเรื่องของฉีดวัคซีน มารับหนังสือก็เลยยกผลประโยชน์ให้ แล้วก็ตัดยอดมาสัปดาห์นี้ มารวมกัน ซึ่งเมื่อวานก็ไม่ได้เข้าก็แสดงว่าวันนี้เนี่ย ทั้ง2วิชาพร้อมกันวิชาละ4คะแนนเท่ากับ8คะแนนแยกกันนะ เพราะว่ามัน2คาบ รวบ2คาบทั้ง2วิชาก็เป็น8คะแนนก็ได้รับไป ซึ่งปกติก็คือเราจะต้องตอบคำถามในคาบ 1-2 ข้อเพื่อรับคะแนน หรือคนที่ไม่ได้เข้าเรียนก็จะต้องเข้าไปตอบคำถามใน YouTube เพื่อรับคะแนนเช่นเดียวกัน แต่ข้อแตกต่างของคนที่เข้าเรียนในคาบ คนที่เข้าเรียนในคาบ <coughs> คนที่เขาเรียนในคาบเนี่ยดีกว่าตรงที่ว่าตอบคำถาม ตอบผิด ก็โดนทำหน้าตาประหลาด หรือถ้าไม่ทำหน้าตาประหลาดตัวเองก็ทาแป้งหน้าขาววอกสัก รอบหนึ่ง โทษฐานตอบไม่ได้ เรียนนั่งเรียนแล้วตอบไม่ได้ก็คือทาแป้ง ส่วนคนที่ตอบได้ตอบก่อนก็ได้ปิดกล้องพักรีแลกซ์ไปจนกว่ารอจนกว่าเพื่อนจะตอบเสร็จในภายในเวลา ถ้าเวลาหมด เพื่อนยังตอบไม่เสร็จเพื่อนก็โดนทาแป้ง อะไรเรียบร้อยเพื่อนขำๆเล่นเฮฮาปาร์ตี้กันไปแล้วก็ทุกคนก็กลับมาเปิดกล้องต่อปกติ แล้วก็รับคะแนน2คะแนนต่อคาบ คะแนนจะบวกเพิ่มเป็นพิเศษต่อเมื่อคาบใดคาบหนึ่งเหมือนอันเนี้ย คาบก่อนหน้าเราไม่ได้เรียน เพราะ พวกเธอติดภารกิจในเรื่องของรับหนังสือแล้วก็ฉีดวัคซีน หรือถ้าเกิดครูติดภารกิจมีงานติดประชุม หรือติดอะไรต่างๆไม่ได้เข้าสอน คะแนนของในคาบนี้ในคาบวันนั้นที่ไม่ได้เรียนก็จะยกมาในคาบณปัจจุบันที่เรียนในคาบถัดไป ก็จ้องจังหวะเอาเองนะ แล้วก็ คนที่เข้าเรียนก็ได้อยู่แล้ว2คะแนนแน่ๆ คือยังไง ยังไงก็ได้ ถ้าเกิด คนไม่ได้เข้าเรียนก็ให้ไปติดตามคลิปย้อนหลังซึ่งคลิปย้อนหลังครูจะออกช้าสุดก็คือเสาร์อาทิตย์ในสัปดาห์นั้นๆ จะไม่ตัดส่งภายในวันแล้วนะ บางทีงานนู้นงานนี่มันเยอะเดี๋ยวไม่ทัน ก็ จะส่งภายในเบ็ดเสร็จแล้วจะส่งไม่เกินเสาร์อาทิตย์ แต่อาจจะรันขึ้นไปก่อนนะ เดี๋ยวจะคลิกกดลิงก์ส่งมาให้เพราะว่ารอบนี้โฟลเดอร์ ในการเก็บมันก็จะเป็นของภาคเรียนที่2แทน playlist ก็จะเป็น playlist ของภาคเรียนที่2เวลาเข้าไปดูก็ไปดู ของภาคเรียนที่2นะ แล้วก็ คนที่ไม่ได้เข้าเรียนตามย้อนหลังมีคะแนนเท่ากันไหม บอกว่าเท่ากันแต่ข้อแตกต่างตรงที่ว่าถ้า คนเข้าไปดูคลิปย้อนหลังตอบผิด คะแนนของเธอจะหายไปครึ่งหนึ่ง ถ้าคนปกติคนที่เข้าเรียนปกติได้4คะแนน คนปกติได้4คะแนน เธอก็จะได้แล้วเธอเข้าไป ตอบและตอบผิดเธอจะได้แค่2แต่ถ้าตอบถูกก็4เหมือนกัน เข้าใจไหม อีกกรณีหนึ่ง ก็คือกลุ่มคนที่ เปิดไม่มีอินเทอร์เน็ต เปิดอะไรไม่ได้เลย ทำยังไง เทอมนี้ให้วิธีแก้มาโดยการจับ buddy หาเพื่อนหรือเรารู้จักเพื่อนคนที่เขาไม่ สามารถที่จะตอบได้ก็ให้จับคู่ buddy โทรคุยกันว่าเนี่ยวันนี้ YouTube หรือว่าครูสอนอะไรไว้แล้วก็ครูในคาบมีคำถามอะไร ก็ให้เตรียมคำตอบไปเลยเพราะว่าในคาบเป็นคำถามอะไรใน คลิปวิดีโอ YouTube ก็จะเป็นคำถามนั้นๆ เหมือนกันไม่ได้แตกต่างกัน ก็ให้เข้าไปตอบแทน คนที่สามารถเปิด YouTube ได้ ก็ส่งคำถามไปให้เพื่อนว่าวันนี้ครูตั้งคำถามอย่างนี้เนื้อหาเป็นอย่างนี้ แล้วให้เพื่อนตอบเข้ามาแล้วเราแค่เข้าไปพิมพ์คำตอบแล้วก็ใส่ชื่อเพื่อนเข้าไปให้ ถ้าเกิดชื่อ ID ใน YouTube ของเราเนี่ยเป็นชื่อของเราเองอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องพิมพ์ชื่อเรา ต่อท้ายแต่ถ้าชื่อ ID ใน YouTube เป็นชื่ออย่างอื่น ที่ไม่ใช่ชื่อนามสกุลเราเนี่ยก็ให้ใส่ชื่อนามสกุลเราไปด้วยว่าเป็นผู้ตอบแทน เพื่อให้เพื่อนได้มีคะแนนด้วยซึ่งคนที่ได้รับการตอบแทนจะได้คะแนนอยู่ 75% จากคะแนนเต็มที่ทุกคนได้ ถ้าเป็นคะแนน4คะแนนเขาจะได้ 75% ก็คือได้3จะเฉลี่ยแบบนั้น ส่วนคนที่ช่วยตอบแทนเพื่อนได้อะไร 1ได้มิตรภาพที่ดีกับเพื่อน 2จะมีคะแนนพิเศษให้ในข้อสอบกลางภาคและก็ปลายภาค ครั้งละ5คะแนน รวมเป็น10คะแนน เท่ากับว่าเธอจะมีคะแนนช่วยในเกรดของเธอสมมุติถ้าเธอได้เกรด2พื้นฐานได้เกรด2ถ้าเธอเข้าไปช่วยเพื่อนจนเพื่อนได้เกรดด้วยเธอจะเพิ่มอัพเกรดของตัวเองขึ้นเป็นเกรด3ได้เกรด3ก็ขึ้นเป็น4เลย อันนี้ก็คือถ้าใครจับคู่นะก็ต้องจับคู่ไปตลอดนะ จนถึงกลางภาคถึงปลายภาคนะแล้วก็ครูก็จะให้คะแนนในส่วนนี้ เข้าไปให้เป็นคะแนนพิเศษสำหรับคนที่ มีจิตอาสาช่วยเพื่อน ให้เพื่อนได้เข้าเรียนแล้วก็ได้มีความรู้ ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ช่วยการตอบคำถามเพื่อนใน YouTube นี่คือ40คะแนน ที่เป็นคะแนนเก็บ ปกติ ถ้าเกิด มีการกลับมาเรียนออนไซต์คือกลับมาเรียนที่โรงเรียน คะแนนจากการเรียนออนไลน์ครูก็จะตัดเฉพาะช่วงวันที่เรียนออนไลน์แล้วคะแนนส่วนที่เหลือจะทำเป็นคะแนนชิ้นงานแทน อย่างที่เหลือจะกลายเป็นชิ้นงานนะ แต่ถ้า ไม่เหลือเรียนออนไลน์ทั้งเทอมก็ทั้งเทอมไปเลย ก็เป็นออนไลน์40คะแนนเต็ม เพื่อให้ทุกคนเข้าเรียนนะปกติ ต่อมา อีก30คะแนน ก็จะมาจากการสอบกลางภาค อีก30คะแนนที่เหลือก็อีกสอบกลางภาครวมสอบปลายภาครวมสอบกลางภาคกับปลายภาค60คะแนน ซึ่งเทอมนี้น่าจะมีสอบ ท่องออนไลน์มาด้วย ที่เป็นอาราธนาศีล5กับสมาทานศีล5อันนั้นจะเป็นการท่องแบบออนไลน์เข้ามา เข้ามาให้เปิดกล้องนะใครปิดกล้องครูไม่รับเช็คชื่อนะเธอต้องไปตอบต่อใน YouTube อีกทีนะ <coughs> เพราะครูรีเช็คไม่ได้ว่าที่ปิดอยู่เนี่ยนั่งฟังหรือเปิด เข้ามาแล้วก็ไปทำอย่างอื่น <coughs> เกณฑ์การให้คะแนน ในส่วนของการสอบ การสอบจะเป็นการสอบออนไลน์ ข้อเขียน6ข้อ30คะแนน ต่อหนึ่ง กลางภาค30นะ6ข้อเหมือนกัน1ชั่วโมง ปลายภาคอีก30 6ข้อเหมือนกันอีก1ชั่วโมงซึ่งจะสอบในวันเรียนออนไลน์ปกตินี่แหละแต่จะแจ้งวันสอบล่วงหน้าไปว่าวันนี้สอบนะแล้วก็ให้เข้ามารายงานตัว ภายใน15นาทีของแต่ละคาบ รายงานจากไหนก็เหมือนเดิมครั้งที่แล้วที่ให้ทักเข้ามารายงานผ่าน inbox ส่วนตัวเข้ามาแล้วครูจะส่งลิงก์เข้าไปให้ในเรื่องของการตอบคำถาม ส่วนคนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ตอบไม่ได้อะไรมีปัญหาทุกอย่าง เทอมนี้ให้โทรเข้ามาหาครู ในช่วงเวลาที่ครูเปิดให้โทรก็คือหลังจาก ครูส่งคำถามให้เพื่อนเรียบร้อยแล้วครูก็จะเปิดโอกาสให้แต่ละคนโทรเข้ามา คนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรนะแล้วก็คนกลุ่มที่มีเพื่อนคอย buddy ตอบคำถามใน YouTube อยู่แล้วอ่ะให้โทรสดเข้ามา แล้วก็ฟังคำถามสดๆแล้วก็ตอบสดๆมาเลย เข้าใจไหม ซึ่งมีเวลาให้คิดแต่ละข้อไม่เกิน3นาที เพื่ออะไรเพื่อเปิดสายให้คนอื่นได้โทรเข้ามาตอบด้วย เก็ตนะ วิชาครูไม่มีกระดาษนะเธอไม่ต้องจดเธอไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น สิ่งที่เธอต้องทำคือเข้าเรียน หรือเข้าไปตอบ ใน YouTube แล้วก็สอบออนไลน์ ล้วนๆเลยนะหรือ กลุ่มที่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตก็โทรเข้ามาอย่างเดียว มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหม ที่เพิ่งเข้ามา อ่ะ เปิดกล้องหน้าปกติ ท้ายคาบในแต่ละ วัน จะให้ยืนยันชื่อตัวเอง ชื่อนามสกุลเพื่อรายงานตัวว่าวันนี้เข้าเรียนครับ เพราะว่าสัปดาห์เทอมที่แล้วครูมีปัญหาเพราะเนี่ยเดี๋ยวปิดกล้องบ้างโชว์ฝ้าเพดานอยู่บ้าง เปิดภาพเป็นฟิลเตอร์นู่นนี่นั่นอยู่บ้างก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เพราะฉะนั้นคราวนี้4คนเชิญรายงานตัว ทีละคน
กนกวรรณมา
ณัฐพงษ์ แซ่ก๊วยมาครับ
สุปการมาค่ะ
อ้าวอีกคนหนึ่งหายเหรอ ปิดกล้องไปอีกแล้ว บังบังนี่ใคร เอาเงียบ ยังอยู่ไหม จะให้รายงานชื่อ เร็วกูจะวางสายแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยคาบเนี้ย รับไป8คะแนน2วิชาแล้วเนี่ย วิชาละ4คะแนน เอาเงียบ เนี่ยนี่คือปัญหา หลุด ไปแล้วกลับเข้ามาใหม่ไหมเดี๋ยวดูหลุดรอดูก่อน เดี๋ยวค่อยบอกนั่นพร้อมกันอีกทีนึง คนที่ติดรอนะเข้าไปดูนะว่างานของเราครบหรือยัง คำถามคาบที่ไม่ได้เรียนตอบครบไหม ถ้าไม่ครบให้คลิปเข้าไปตอบให้ครบ ให้เรียบร้อยนะครับในทุกทั้ง2วิชาแล้วก็แคปในแต่ละวิชามา ที่ตอบเข้าไปใหม่แล้วแล้วก็ แคปหน้าจอที่มีการตอบพร้อมกับวันที่ ส่งมา1ชุด แล้วก็อันไหนที่เรียน ก็ให้แคปหน้าจอที่เรียนส่งมาอีก1ชุด ถ้าเกิดมี อันไหนที่ ขาดสอบ สิ้นเดือนนี้ครูจะนัด แล้วก็ตามคนที่ขาดสอบ เข้าสอบออนไลน์ในเนื้อหาส่วนที่ขาดไป แล้วก็ ให้คะแนนแต่คนที่ไม่ขาดสอบก็ครูก็จะให้คะแนนทันที เอาเข้ามาแล้วรายงานตัวด้วยอ้าวหลุดอีกแล้วหรือเปล่า เอาว่าไงบัง มีปัญหาแน่เลยวิดีโอเนี่ย รายงานชื่อด้วย เหลือคนสุดท้ายแล้ว ได้ยินไหมเนี่ย เพื่อนรายงานตัวหมดแล้วนะ ถ้าไม่รายงานตรงนี้ก็ไปตอบใน YouTube นะ เฉพาะวันนี้ให้ตอบชื่ออย่างเดียว ไม่มีคำถาม เอาเงียบ บัง คนที่ใช้ชื่อ username ว่าบังเนี่ยใคร ชื่อจริง รายงานตัว หน้าก็ไม่โชว์ ชื่อจริงนามสกุล
สุนิสา เป็นกติกา
สุนิสา โอเค ก็วันนี้จบเพียงเท่านี้นะ คนไหนติดรอ ก็ใช้บอกแล้วว่าให้ไปตอบใน YouTube ให้หมด แล้วก็แคปหน้าจอส่งมา อันไหนที่เข้าเรียนก็แคปหน้าจอส่งมาทั้งหมดอ่ะ พูดง่ายๆคือต้องดูทุกคาบ คาบไหนไม่เข้า ก็ต้องตอบคำถามแล้วแคปส่งมา คาบไหนที่เข้าก็แคปหน้าจอที่มีเราอยู่ แล้วก็ส่งมา เนี่ย ประเด็นคือถ้าโชว์หลังคา มันก็จะไม่สามารถถ่ายหน้าที่มีเรามาได้ มันก็จะเป็นปัญหาของเราเอง ถ้าเกิดไม่ขาดสอบคะแนนก็จะเป็น ปรับคะแนนให้ แต่ถ้าขาดสอบก็เดี๋ยวครูจะให้สอบช่วงปลายเดือนนี้นะ ก็ไปเตรียมเอาเอง มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมในเรื่องของการให้คะแนนแล้วก็การเรียน มีไหม
ครูคะแล้วถ้าเราเข้าเรียน
ไม่ค่ะ
ถ้าเราสมมติว่าเราเข้าเรียนแต่เราลืมว่าคาบไหนเราเรียนแล้วเราไปตอบใน YouTube ทุกคาบเลยได้ไหมคะ
อะไรนะ ยังไงนะ
ถ้าสมมติว่าเราลืมไปว่าเราเรียนคาบไหนบ้างเราไปตอบใน YouTube ทุกคาบเลยได้ไหมคะ
แล้วลืมว่าเรียนคาบไหนบ้างเราก็ไปเปิดดูสิ
อ๋อ
มันก็มีอยู่แล้วนี่ว่าเราเรียนไหม
<laughs> ลืมครับ
<laughs> มันก็บอกโชว์อยู่แล้ว ว่าเราเรียนอยู่หรือเปล่า เราก็จะน่าจะรู้ว่าเราเข้าเนี่ย เราเข้าหรือเปล่า เพราะมันเป็นวีโอไง มันไม่ได้เป็น เสียงเฉยๆ แต่แล้วแต่นะ เธอจะไปเคลียร์ตอบทุกคาบก็ได้ วิชาครูถ้าเป็นออนไลน์ครูจะไม่ให้ศูนย์นะ แต่จะให้รอไว้จนกว่าเธอจะเข้าไปตอบ ครบ แล้วก็สอบครบ ก็จะได้เกรดเหมือนคนอื่น เพราะว่าถ้าให้รอเนี่ย เธอจะมีโอกาสได้เกรด1 2 3 4 แต่ถ้าเกิดให้ศูนย์เลย มันแก้ศูนย์มันก็จะได้แค่1 เพราะฉะนั้นก็เปิดโอกาสให้ทุกคนทั้งคนที่ไม่มีโอกาสได้เรียนออนไลน์ แล้วก็ คนที่ เรียนแล้วแต่ว่าตามเนื้อหาไม่ทันไม่ครบ โอเค วันนี้ จบ เพียงเท่านี้ บอกฉันครับ
นักเรียนทำความเคารพคุณครูขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
โอเค บ๊ายบาย
ค่ะ